นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าพระเจ้า500ชาติ ในชาติที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระภูริทัตครับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว พระเจ้าพรหมทัตแห่งพาราณสี ทรงเกรงว่าพระโอรสที่เป็นอุปราชเนี่ยจะคิดแย่งชิงราชสมบัติ จึงมีรับสั่งให้พระราชโอรสเดินทางท่องเที่ยวไป แล้วค่อยกลับมาครองเมืองเมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว พระราชบุตรก็ทรงออกเดินทางไปถึงป่าแห่งหนึ่งแล้วก็ครองเพศเป็นนักบวช อยู่ที่อาสมริมฝั่งแม่น้ำยมนาตามลำพัง ระหว่างนั้นมีนางนาค ตนหนึ่งชื่อมานวิกา ไม่อาจจะเห็นนาคอื่นมีคู่ครองเป็นสุขก็ออกมาจากบาดาลแล้วมาเที่ยวป่า คิดจะลองใจนักบวชรูปงามก็ตกแต่งอาสมด้วยดอกไม้และเครื่องหอมงดงามยั่วยวน เมื่อราชบุตรกลับมาพบก็พอพระทัยลงนอนในอาสมอย่างปิติ นางนาคจึงรู้ว่าราชบุตรนี่ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา ก็แอบมาจัดอาสมให้ทุกวัน จนราชบุตรแอบดักพบแล้วก็ชอบพอกันก็ตกลงครองคู่กัน จนมีพระโอรสและพระธิดา มีนามว่าสาครพรหมทัต และพระธิดาชื่อสมุทชา ต่อมาพระเจ้าพรหมทัตเสด็จสวรรคต เสนาอำมาตย์ก็ไม่รู้ว่าพระโอรสไปอยู่ที่ไหน ก็เลยคิดจะเสี่ยงทายราชรถแต่พอดีมีพรานป่าผู้หนึ่งเคยไปพักพิงอยู่ที่อาสมของพระราชโอรสหลายวัน ก็มาบอกแก่เสนาอำมาตย์ว่าตนรู้ที่อยู่ของพระโอรส บรรดาเสนาอำมาตย์ก็จัดขบวนไปรับเสด็จราชบุตรในป่านั้น แต่ว่านางนาคนะไม่ยินยอมตามเสด็จเข้าวังด้วย นางกล่าวบอกว่าข้าแต่พระสวามีหม่อมฉันเป็นนางนาค ไม่อาจจะอยู่ร่วมกับเหล่ามนุษย์ได้ หากมีอารมณ์โกรธแค้นนางสนมคนอื่นอาจจะพ่นพิษใส่ให้ตายได้ ขอพระองค์เสด็จพร้อมโอรสและพระธิดาของเราเถอะ พระราชบุตรและพระกุมารต่างก็ขอร้องให้เข้าวังด้วยกันแต่นางก็ไม่ยินยอมได้แต่ร่ำไห้อาลัย สั่งความว่าให้โอรสและธิดาเล่นน้ำในเรือขณะเดินทาง เมื่อถึงวังก็ขอให้ขุดสระเพื่อให้กุมารน้อยได้ลงเล่นน้ำ หากขาดน้ำและถูกแดดถูกลมมากก็จะทำให้โอรสและธิดาวายชนได้ เมื่อพร่ำรำพันจากกันด้วยความโศกาอาดูรแล้วพระราชบุตรก็เสด็จกลับนครขึ้นครองราชสมบัติ และทำตามที่นางนาควานวิกาสั่งทุกประการ คราวหนึ่งพระราชโอรสและพระธิดาลงเล่นน้ำในสระโบกขรณี เห็นเต่าตัวหนึ่งก็ตกพระทัยไปทูลพระบิดาว่าเห็นยักษ์ ครั้นอมาตย์จับได้เต่ามาพระราชาก็ให้ฆ่าเต่าเสีย อมาตย์ก็นำไปถ่วงน้ำวนที่แม่น้ำยมนา เมื่อเต่าถูกปล่อยลงกลางน้ำวนก็ตกลงไปในปล่องเมืองบาดาล พวกนาคที่อยู่ในเมืองใต้น้ำก็พากันจับเต่ามาโยนเล่นส่งต่อต่อกันไปอย่างสนุกสนาน เต่าก็วางอุบายกล่าวว่าพวกท่านอย่าทำร้ายข้าเลย ข้าคือเจตจุนเป็นราชทูตกรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตส่งข้ามาเจรจากับพญาทศรถเจ้าเมืองบาดาล เรื่องจะยกพระธิดาให้เจ้าเมือง เมื่อนาคมานพพาเต่าไปเข้าเฝ้า ท้าวทศรถเจ้าเมืองก็หัวร่อตรัสว่า ราชทูตแห่งพระราชาเมืองพาราณสีนี่ ทำไมตัวมันเป็นเต่าอัปลักษณ์อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ ราชทูตหลายลักษณ์หลายรูป ข้าพระองค์เป็นทูตทางน้ำพระเจ้าข้าก็เลยมีลักษณะเหมือนเต่า เจ้าเต่าเจ้าเล่ห์ก็ทูลว่าพระราชาปรารถนาจะผูกสัมพันธไมตรีขอให้ท้าวทศรถเตรียมเสด็จขึ้นไปรับพระธิดาด้วย ท้าวทศรถ หลงเชื่อกลอุบายนั้นก็ทรงรับสั่งให้นาคมานพสี่นาย ขึ้นไปเฝ้าพระราชาพร้อมทั้งเต่าราชทูตก่อนล่วงหน้า เมื่อเดินทางจวนจะเข้าใกล้ประตูเมืองแล้ว เต่าก็เห็นมีสระบัวใหญ่อยู่ริมทาง ก็กล่าวแก่นาคเสนาทั้งสี่ว่าให้รีบเข้าเมืองไปโดยเร็วตัวจะเก็บเง่าบัวไปฝากพระธิดา เมื่อเสนานาคยอมล่วงหน้าไปก่อนเต่าร้ายก็ลงซ่อนกายในสระบัวนั่นเอง ครั้นเมื่อนาคมานพผู้เป็นเสนาได้กราบทูลเรื่องราวทั้งปวงว่าจะมาตกลงเรื่องเตรียมงานรับพระธิดาไปอภิเษก พระราชาก็ทรงงุนงงมากก็ตรัสบอกว่าอันมนุษย์กับนาคนั้นจะแต่งงานครองคู่กันได้ยังไง มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ นาคมานพได้ยินอย่างนั้นก็ไม่พอใจก็กราบทูลบอกว่าหากพระองค์รังเกียจนาคแล้วทรงส่งเจตจุลราชทูตลงไปส่งสารไปเพื่อเหตุใดละพะยะค่ะ พระราชาก็ทรงยืนยันว่าไม่ได้ส่งใครไป เพราะนาคกับมนุษย์นี่ไม่อาจจะแต่งงานกันได้ก็รู้อยู่แล้วจะส่งทูตไปได้อย่างไร นาคทั้งสี่ก็ทูลลากลับด้วยความโกรธแค้น เมื่อพระยาทศรถทรงทราบก็ให้แค้นนักจัดประชุมทัพนาคแล้วยกขึ้นมาบุกเมืองพาราณสี เจ้าเมืองบาดาลเนรมิตกายเป็นนาคยาวโอบล้อมเมืองด้วยขนดหาง7 ชั้น 7 รอบ สั่งให้นาคน้อยใหญ่กระจายไปทั่วเมืองแต่ไม่ให้ทำร้ายประชาชนพลเมือง คืนนั้นทั้งเมืองก็โกลาหลชาวบ้านตกใจพากันแตกตื่นที่นาคมาเต็มบ้าน แม้แต่ในวังต่างก็มีเสียงกรีดร้องวิ่งหนีนาคงูกันทั่ว งูสีต่างๆขู่ฟ้อฟ้อนะเลื้อยกันทั่วเพ่นพ่านหมด ไม่มีผู้ใดกล้าทำร้ายเพราะว่ากลัวจะถูกพิษ พระเจ้าพรหมทัตเองก็ทรงตกพระทัยเมื่อพบงูใหญ่แผ่พังพานเหนือเศียรรอบพระราชวังก็มีแต่เสียงร่ำร้อง ให้ทรงถวายพระธิดาให้นาคเสียเถิด ในที่สุดพระราชาก็พ่ายฤทธานุภาพก็ทรงตรัสยินยอมถวายพระธิดาให้โดยดี ต่อมาเมื่อท้าวทศรถอภิเษกกับพระธิดาสมุทชาทั้งคู่ก็ครองรักกันมีสุขดี และพระธิดาก็ประสูติพระราชโอรส4พระองค์ มีพระสุทัศนกุมาร ทัตตกุมาร สุโภคกุมารแล้วก็อริ t กุมาร การอยู่ในเมืองบาดาลนั้นท้าวทศรถไม่ให้ชาวบาดาล จำแลงร่างเป็นงูเป็นนาค ด้วยเกรงว่าพระมเหสีสมุทชาจะตกพระทัย แต่พี่เลี้ยงของอริ t กะกุมาร สอนว่าพระมารดาน่ะเป็นมนุษย์ พระอริ t ะก็เนรมิตกายเป็นงูเลื้อยไปเสวยนมพระมารดา พระสมุทชาตกพระทัยปัดโอรสน้อยไปเล็บบังเอิญจิกดวงตาพระโอรสจนมืดบอดไปข้างหนึ่ง ท้าวทศรถจะประหารแต่พระนางทรงขอชีวิตไว้และได้ทรงทราบว่าตนอยู่ในเมืองนาคตั้งแต่บัดนั้น ฝ่ายท้าวทศรถนั้นต้องเข้าเฝ้าท้าวมหาราชคือท้าววิรูปักษ์1 ครั้งทุก15 วัน ท้าวทศรถได้นำพระโอรสที่สองคือทัตตกุมารไปด้วยคราวหนึ่ง ท้าววิรูปักษ์นำนาคขึ้นเฝ้า บังเอิญมีปริศนาที่ไม่มีใครแก้ได้แต่ว่าทัตตกุมารสามารถแก้ได้ ทัตตกุมารได้รับการสรรเสริญถึงความมีปัญญาปราดเปรื่องจึงได้นามว่าภูริทัตนับตั้งแต่คราวนั้น ภูริทัตตามพระบิดาไปเฝ้าพระอินทร์เสมอเมื่อเห็นเวชยันต์ปราสาทและสมบัติทิพย์วิมานก็คิดพึงพอพระทัยนัก ใคร่ปรารถนาจะได้เกิดเป็นเทพเสวยสุขอย่างนั้นบ้าง ก็คิดออกบวชแต่ว่าพระมารดาไม่ยอม พระภูริทัตจึงทรงรักษาศีลอุโบสถอยู่ในวังนาค แต่ต่อมาก็คิดหาที่สงบกว่าแวดล้อม ด้วยนางสนมแบบนี้ ก็เลยขึ้นไปรักษาศีลอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำยมนาใต้ต้นไทรใหญ่ สั่งให้นำดอกไม้และดุริยางค์ไปบูชาทุกวันด้วย โดยตั้งสัตยาธิฐานว่า หากใครปรารถนาในหนังในกระดูกในเอ็นเลือดเนื้อของพระองค์แล้วพระองค์ก็ทรงยินดีสละโดยสิ้น วันหนึ่งมีพรานป่ามีนามว่าเนสารทะ และโสมทัตพ่อลูกเข้าป่ายิงเนื้อล่าสัตว์ไปขายเพื่อยังชีพ ครั้นตามรอยเนื้อไปใกล้บริเวณที่พระภูริทัตถือศีลอยู่ พรานทั้งสองได้ยินเสียงดุริยางค์และเห็นเหล่านางนาคก็เข้าไปดูใกล้ๆนางก็ตกใจหนีไปเหลือแต่พระภูริทัตซึ่งจำแลงองค์เป็นมนุษย์ ด้วยความที่กลัวจะถูกพรานทำร้ายพระภูริทัตจึงพาเนสารทะและโสมทัต สองพรานพ่อลูกลงไปชมเมืองบาดาล พระราชทานทรัพย์แล้วก็ให้อยู่เป็นสุขในเมืองบาดาลใต้พิภพ แต่ว่าพรานไม่มีบุญพอที่จะอยู่ในเมืองนาคได้นานก็ทูลขอกลับบนโลกมนุษย์ เมื่อเวลา1 ปีผ่านไปพระภูริทัตก็พระราชทานทรัพย์ให้ ครั้นพอขึ้นมาบนโลกมนุษย์ทรัพย์สมบัติก็อันตรธานหายไปสิ้น พรานสองพ่อลูกก็เลยต้องเป็นพรานล่าสัตว์ตามเดิม ในเวลานั้นครุฑตัวหนึ่งบินลงมาจากวิมาน โฉบมาจับนาคไปด้วยความกลัวนาคก็ตวัดเอาหางรัดต้นไทรแน่น เมื่อครุฑบินเหาะไปต้นไทรก็ลอยติดขึ้นไปด้วย ใต้ต้นไทรนั้นมีฤาษีถือศีลอยู่ใต้ต้นไทรนั้นด้วย เมื่อกินนาคแล้วต้นไทรก็ตกลงสู่มหาสมุทรเสียงดังกัมปนาท ครุฑก็เกิดวิตกถึงผลบาป ก็แปลงเป็นมานพน้อยเข้าไปถามพระฤาษีว่า ตนบาปหรือไม่ที่เอาต้นไทรไปเช่นนั้น เมื่อฤาษีตอบว่าผู้ไม่มีเจตนาย่อมไม่มีบาป พระยาครุฑก็ดีใจ ก็มอบดวงแก้วให้ฤาษีและมอบเวทมนต์บทหนึ่งที่มีชื่อว่า อาลัมพายนะ แล้วก็ยาทิพย์ขนานหนึ่งก่อนจะจากไป เวลาต่อมาฤาษีนั้นได้รับเอาพราหมณ์อนาถาผู้หนึ่ง ซึ่งหลบหนีเจ้าหนี้มาซุกซ่อนตัวอยู่ในอาสมอาสามาขอดูแลรับใช้พระฤาษีด้วยดี พระฤาษีก็เมตตาสอนมนต์บทนั้น คือ มนต์อาลัมพายแล้วก็มอบยาทิพย์ให้ แรกนั้นพราหมณ์ก็ไม่ยินดีรับไว้แต่ก็จนใจต้องยอมรับเพราะฤาษีวิงวอน เมื่อพราหมณ์ออกจากอาสมก็เดินทางผ่านแม่น้ำยมนา พบเห็นนางนาคของพระภูริทัตลงเล่นน้ำริมฝั่งแม่น้ำแต่ละนางก็วางดวงแก้วไว้บนหาดทราย เหล่านางนาคเห็นพราหมณ์ผ่านมาก็หนีกันไปด้วยนึกว่าเป็นครุฑ พราหมณ์ก็เก็บเอาดวงแก้วไปจนกระทั่งพบกับสองพรานพ่อลูกคือเนสารทะกับโสมทัต สองพรานพ่อลูกจำได้ว่าเป็นดวงแก้วของเมืองบาดาลก็เกิดโลภ เข้าไปวางอุบายหลอกขอแก้วแต่ว่าพราหมณ์ก็ไม่ยินยอมให้ไม่ว่าจะแลกกับอะไรซ้ำก็ยังคุยว่าตนมีเวทมนต์แล้วก็ยาทิพย์ หากสองพ่อลูกไปเมืองนาคได้ก็จะยอมให้แก้วนั้น พรานโสมทัตผู้บุตร ทัดทานไม่ให้พ่อไป เพราะพระภูริทัตมีบุญคุณนัก แต่พรานผู้พ่อ โลภนัก โสมทัตก็เลยแยกทางไปบวชเป็นฤาษี พรานพ่อก็พาพราหมณ์ไปยังที่จำศีลของพระภูริทัต เมื่อพราหมณ์โยนดวงแก้วให้ พรานผู้พ่อ ดวงแก้วก็พลัดตกลงพื้นหายลงดินไป พรานผู้พ่อก็เลยอดได้ดวงแก้วแล้วก็ทำสิ่งเนรคุณต่อผู้มีคุณซ้ำยังเสียบุตรไปอีก พระภูริทัตจำได้ว่าพรานผู้นี้เคยเสพสุขในบาดาล แต่กลับพาพราหมณ์มาปองร้ายหากพระองค์จะตอบโต้ก็เกรงจะผิดศีล ก็ทรงหลับพระเนตรนิ่งเฉยเสียเพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานสละชีวิตไว้แล้ว ด้านพราหมณ์ชั่วก็กินยาทิพย์แล้วก็ร่ายเวทมนต์เข้าจับพระภูริทัตกรอกยาให้สิ้นฤทธิ์จนสำรอกออกสิ้น จากนั้นก็จับพระองค์มัดด้วยเถาวัลย์ทำทารุณย่ำเหยียบจนโลหิตโทรมพระวรกาย นำพระองค์ใส่เถาวัลย์ถักแล้วก็พาเข้าหมู่บ้าน ป่าวร้องเรียกคนมาดูนาคเพื่อหาทรัพย์ ชาวบ้านต่างก็พากันมามุงดูพราหมณ์ก็บังคับให้พระภูริทัตทำตัวใหญ่บ้างเล็กบ้าง ให้แผ่พังพานจนถึง7 ชั้นบ้าง เปลี่ยนสีตามตัวเป็นหลายสีบ้างให้พ่นพิษบ้างจนกระทั่งได้ทรัพย์เงินทองมากมาย พราหมณ์ก็นำเขียดมาเลี้ยงให้กิน พระภูริทัตก็ไม่ยอมกิน จนกระทั่งถูกนำมาเมืองพาราณสีก็เข้ากราบทูลพระราชาว่าวันรุ่งขึ้นจะเล่นงูถวายหน้าพระที่นั่ง ด้านเมืองบาดาลนั้นพระนางสมุทชาทรงสุบินว่าถูกฟัน เอาแขนขวาขาดไป ครั้นทราบความว่าพระภูริทัตหายไปก็ส่งสามพระโอรสออกตามหา ด้วยร้อนพระทัยยิ่งนัก พระโอรสทั้งสามตามหาพระภูริทัต โดยอริฏฐกะนี้ไปตามที่ภพสวรรค์ พระสุทัศนะไปตามที่โลกมนุษย์ พระสุโภคะไปตามหาที่ป่าหิมพานต์ สุทัศกุมารเมื่อไปยังภพมนุษย์ก็ตามไปละแวกที่พญานาคภูริทัตเคยจำศีล แต่พบรอยเลือดก็เลยเข้าใจได้ว่าเกิดอันตรายขึ้นแล้วเป็นแน่ สุทัศกุมารก็ให้เป็นห่วงพระอนุชานัก รีบออกตามหาจนทราบข่าวว่าหมองูจับนาคตัวหนึ่งได้และจะแสดงกลหน้าพระที่นั่งด้วย เมื่อถึงวันแสดงพราหมณ์เปิดถุงแก้วให้พระภูริทัตเลื้อยออกมา เห็นสุทัศกุมารผู้เป็นเชษฐาจำแลงเป็นมนุษย์มายืนดูอยู่ พระภูริทัตก็เลื้อยไปหยุดตรงหน้าน้ำตาคลอ พระสุทัศน์ก็ทรงกันแสงด้วยสงสารน้อง เหล่าชาวบ้านเห็นงูร้องไห้ไม่แสดงก็หลีกหนีด้วยความกลัวว่าจะถูกงูกัดได้แต่เลี่ยงไปยืนห่างๆพราหมณ์เกรงว่าดาบสสุทัศน์จะกลัวถูกงูกัดก็เดินเข้ามาปลอบ แต่พระสุทัศน์แกล้งท้าว่าไม่กลัวงูไร้พิษนี่หรอก ถ้าหากว่าพราหมณ์กล้าเอางูนี้มาสู้กับเขียดน้อยได้ชนะก็จะได้เงิน 5,000 ตำลึง ฝ่ายพราหมณ์ก็หัวเราะแล้วเย้ยว่าดาบสแบบนี้จะมีเงินมากมายได้ยังไง พระสุทัศน์ก็เข้าไปทูลขอพระราชทานเงินจากพระราชา อ้างว่าการต่อสู้น่าดูเช่นนี้พระองค์ควรจะช่วยเดิมพันด้วย เมื่อพระราชาเสด็จออกมากับพระสุทัศน์ พระสุทัศน์ก็ร้องว่าพราหมณ์น่ะนำนาคไร้พิษมาหลอกชาวบ้านว่ามีพิษ แต่แค่เขียดน้อยของตัวน่ะมีพิษสงยิ่งกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าจะลองพิสูจน์กันหรือไม่ล่ะ ครั้นแล้วพระสุทัศน์ก็นำเขียดน้อยออกมาจากชฎา เขียดน้อยนี้ก็คือพระธิดาอัจจมุนีน้องสาวต่างพระมารดาซึ่งรักใคร่พระภูริทัตยิ่งนัก เมื่อเขียดน้อยจำแลงกระโดดออกมาคายพิษใส่มือพระสุทัศน์แล้วก็กระโดดไปอยู่ในชฎาตามเดิม พระสุทัศน์ก็ประกาศว่า ถึงกาลพินาศของเมืองพาราณสีแล้วนะ พระราชาก็ตรัสถามว่าเหตุใดท่านจึงว่าเมืองจะพินาศ พระสุทัศน์ก็กราบทูลว่าพิษนี้ร้ายแรงยิ่งนัก หากพิษหยดลงดินรุกขชาติทั้งสิ้นจะล้มตาย หยดลงน้ำสัตว์น้ำจะตายเกลื่อนสาดขึ้นอากาศผลจะแล้งนาน7 ปี ต้องขุดหลุม3หลุมใส่ยาสมุนไพรหลุมหนึ่งใส่หญ้าหลุมหนึ่งแล้วก็ใส่ยาทิพย์หลุมหนึ่ง เมื่อพระสุทัศน์หยดยาพิษใส่หลุมที่หนึ่งก็เกิดเปลวเพลิงไหม้ ลามไปยังหลุมที่สองหลุมที่สาม ฝ่ายพราหมณ์ยืนดูใกล้หลุมที่สามเพราะไม่เชื่อ ก็ถูกควันไฟลามจนตัวด่างเป็นขี้เรื้อนผุพองเจ็บปวดร่ำร้องว่าจะปล่อยนาคโดยดี เมื่อสิ้นคำว่ายอมปล่อยพระภูริทัตก็กลายร่างเป็นมนุษย์งามสง่า เช่นเดียวกับพระธิดาอัจจมุนีและก็พระสุทัศน์ พระสุทัศน์ทรงทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ท่านทราบหรือไม่ว่าพวกข้าพระองค์เป็นผู้ใด พระราชาก็ตรัสว่าใครจะรู้เช่นกันเพราะว่า ฉงนพระทัยมานาน พระสุทัศน์ก็กราบทูลว่าตนกับพระภูริทัตเป็นพระโอรสของพระนางสมุทชา พระธิดาของพระราชาองค์เดิมนะจำได้หรือเปล่า พระราชาก็ดีพระทัยเหลือเกินที่ได้พบหลาน เพราะพระราชานี้ก็คือพี่ชายของพระสมุทชานั่นเอง จึงทรงพาโอรสทั้งสองไปพบเสด็จตาที่ทรงสละราชสมบัติออกบัพชาอยู่ที่อาสม เมื่อทูลลาและกลับเมืองบาดาลพระนางสมุทชาก็ทรงดีพระทัยยิ่งนัก รีบจัดให้พระภูริทัตนอนพักรักษาพระวรากายเป็นอย่างดี ข้างฝ่ายสุโภคกุมารพี่ชายคนหนึ่ง ออกตามหาพระภูริทัตอยู่ที่ป่าหิมพานต์ ไปพบพราหมณ์เนสารทะที่แม่น้ำยมนากำลังอาบน้ำชำระบาปอยู่ สุโภคะพญานาคก็เอาหางรัดพราหมณ์ให้จมน้ำเพื่อทรมานเพราะแค้นนัก จากนั้นก็นำตัวลงมาบาดาลเพื่อจะให้รับโทษ แต่พระภูริทัตขอให้พระเชษฐาละเว้นโทษพราหมณ์ โดยทรงกล่าวว่าพราหมณ์นั้นก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีความโลภมีกิเลส แต่ที่มานับถือบวชถือศีลก็แสดงว่ายิ่งเลวร้ายกว่าคนธรรมดา เหมือนดังคนมือถือสากปากถือศีลน่าสมเพชนัก เมื่อพราหมณ์ถูกปล่อยตัวแล้วก็สำนึกในบาปของตนเองเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นพระนางสมุทชาก็เชิญเสด็จท้าวทศรถ และโอรสทั้งสี่ยกขบวนไปเยี่ยมพระเจ้าสาครพรหมทัตผู้พี่ชาย แล้วก็นมัสการพระบิดาที่บรรพชาอยู่ในป่า พระภูริทัตจึงทูลขอรั้งอยู่กับเสด็จตาที่อาสมนั้นเพื่อถือศีลไปจนตลอดอายุไข ชาดกนี้ให้คติธรรมว่า ความโลภนั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายเช่นเดียวกับการเนรคุณคน และความอดทนนั้นเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งนักแล้วในโลกนี้ มาฟังนิทานจากพระไตรปิฎก เรื่องพระราชาใจโหดครับ พระเจ้ากาลาปุนี่ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พระองค์เป็นกษัตริย์อันธพาลไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม รังเกียจนักบวช ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นคนวรรณะพราหมณ์ เกิดในตระกูลพราหมณ์เศรษฐี ต่อมาได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกบวชแล้วก็ยึดมั่นในขันติธรรม คราวหนึ่งได้เดินทางจากป่าหิมพานต์มาเมืองพาราณสีแล้วก็พักอยู่ที่พระอุทยาน เสนาบดีเลื่อมใสก็รับถวายอุปถากด้วยปัจจัยสี่ อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้ากลาปุเสวยน้ำจันทร์จนเมาแล้วก็ ทรงพระประสงค์จะเสด็จไปประพาสพระอุทยาน ก็ตรัสสั่งให้บรรดานางระบำและเหล่าเสนาอำมาตย์ตามเสด็จไปยังพระอุทยานนั้น ในพระอุทยานมีแผ่นหินลักษณะสวยงามอยู่แผ่นหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้ลาดพระแท่นบรรทมบนแผ่นหินนั้นแล้วก็ทูลพระองค์เชิญขึ้นบรรทม พระเจ้ากลาปุก็เสด็จขึ้นบรรทมโดยเกยพระเศียรไว้บนตักของนางสนมนางหนึ่งซึ่งทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ ขณะบรรทมอยู่นั้นนางระบำทั้งหลายต่างก็พากันร่ายรำบรรเลงดนตรีขับกล่อมจนกระทั่งพระเจ้ากลาปุบรรทมหลับอย่างสนิท นางระบำก็บอกกันและกันบอกพระราชาหลับแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็หยุดขับกล่อมถวายได้แล้วล่ะ นางระบำนางหนึ่งเสนอขึ้นอย่างนั้นซึ่งนางระบำทั้งหลายต่างก็เห็นด้วย ดังนั้นนางระบำทั้งหมดก็พร้อมใจกันหยุดบรรเลงและหยุดร่ายรำแล้วต่างคนต่างก็ไปเที่ยวเล่นในพระอุทยาน ซึ่งยามนั้นกำลังสะพรั่งไปด้วยดอกไม้และก็ไม้ผลเต็มพระอุทยาน เวลานั้นฤาษีที่เสนาบดีรับถวายอุปถากนั้นยังคงอยู่ในพระอุทยานนั้น ท่านพักอยู่ที่โคนต้นสาละซึ่งออกดอกบานสะพรั่ง นางระบำทั้งหลายเดินเที่ยวเล่นในสวนเลยลึกไปถึงที่ที่ฤาษีอาศัยอยู่ นางระบำเหล่านั้นเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสก็ชวนกันเข้าไปหา นี่มาทางนี้พวกเราทั้งหลาย มาหาตฤาษีกันดีกว่า นางระบำทั้งหลายก็ชวนกัน ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพระราชาตื่นบรรทมไม่เห็นพวกเราแล้วจะทรงกริ้ว ฉันว่าพระราชาไม่ตื่นบรรทมง่ายหรอกเพราะวันนี้เสวยน้ำจันทร์หนัก ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ พวกเราไปคุยกับฤาษีดีกว่าเผื่อว่าจะได้ฟังอะไรดีๆบ้างเอาไว้พระราชาตื่นบรรทมแล้วเราค่อยกลับไปเข้าเฝ้าใหม่ นางระบำเห็นด้วยก็พร้อมกันเข้าไปหาฤาษีเมื่อไหว้แล้วต่างก็พากันนั่งล้อมฤาษีแล้วก็นิมนต์ให้ฤาษีพูดธรรมะให้ฟัง ฤาษีก็ทำตามประสงค์ของพวกนาง เวลาล่วงไปนานพอสมควรพระเจ้ากลาปุตื่นบรรทม ทรงรู้สึกแปลกพระทัยที่เสียงดนตรีเงียบไปก็เลยตรัสถามว่าอีถอยพวกนี้มันไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ เห็นว่าไปนั่งล้อมวงคุยกับฤาษีองค์หนึ่งอยู่เพคะนางระบำคนที่พระองค์หนุนตักนะกราบทูล พระเจ้ากลาปุพอได้ยินว่าอย่างนั้นเท่านั้นแล้วก็ทรงพิโรธทันทีทรงผลุนผันลุกขึ้นคว้าพระขรรค์เสด็จไปถึงที่อยู่ของฤาษีเฮ้ยดีละไอ้ฤาษีชาติชั่วกูจะสอนมึงให้รู้สึกตัวซะบ้าง พระราชาตื่นบรรทมแล้วนางระบำเหล่านั้นอุทานออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจท่าทางจะทรงพิโรธมากซะด้วย ว่าแล้วนางระบำเหล่านั้นก็พร้อมกันลุกขึ้นถวายการต้อนรับ นางระบำคนที่ทรงโปรดปรานรีบเสด็จเข้าไปใกล้ๆแล้วคว้าพระขรรค์ออกจากพระหัตถ์ พร้อมทั้งทูลขอให้อยู่ในความสงบ พระเจ้ากลาปุเสด็จเข้าไปหาฤาษีด้วยท่าทางทะมึงถึง สายพระเนตรเกลี้ยวกราดพระพักตร์ฉุนเฉียว เจ้าฤาษีเอ้ย ข้าอยากจะรู้จังเลยว่าเจ้าชอบสอนเรื่องอะไร ขอถวายพระพร อาตมาสอนเรื่องความอดทนความอดทนมันเป็นยังไง ความอดทนคือไม่โกรธตอบเมื่อถูกผู้อื่นด่าหรือว่าทุบตีโอ้ เจ้าสอนเขาแบบนี้เหรอ แล้วเจ้าทำได้หรือเปล่า ขอถวายพระพรอาตมาภาพทำได้เอาละเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าที่เจ้าพูดเป็นจริงหรือเปล่า พระเจ้ากลาปุขู่ตะคอกอย่างนั้นก็รับสั่งให้หาตัวเพชฌฆาตเข้าเฝ้า เมื่อเพชฌฆาตมาเฝ้าแล้วก็ตรัสสั่งให้ทำร้ายฤาษีตามวิธีที่เขาเคยทำมาทันที เพชฌฆาตก็ดีใจมากที่วันนี้จะได้ทำงานตามหน้าที่ก็แต่งกายรัดกุมทะมัดทะแมงและเดินตรงไปที่ฤาษี เขากระชากฤาษีเต็มแรง จนกระทั่งฤาษีล้มลงจากนั้นก็คว้าหวายหนามขึ้นมาตีฤาษีถึง 2,000 ที ฤาษีได้รับความเจ็บปวดมากแต่ก็ไม่ได้พูดหรือว่าบ่นอะไรออกมาเลย ได้แต่นั่งมองดูผิวหนังที่แตกเนื้อที่ฉีกขาดแล้วก็เลือดที่ไหลนอง พระเจ้ากลาปุทรงหัวเราะลั่น เอ้ยดีแล้วเจ้ายังจะพูดว่าเจ้ามีขันติคือความอดทนอีกไหมขอถวายพระพร อาตมาภาพยังจะพูดอย่างนั้นอยู่ ฤาษีก็กราบทูลว่าพระองค์คงเข้าพระทัยสิว่าความอดทนในอยู่ที่เนื้อหนังของอาตมา ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นความอดทนอยู่ในใจของอาตมาต่างหากโอหังนักพระเจ้ากลาปุสบถ พลางหันมาสั่งเพชฌฆาตให้เอาขวานตัดมือทั้งสองข้างของฤาษี พระเจ้ากลาปุยังไม่พอพระทัยเพียงแค่นั้นทรงรับสั่งให้ตัดเท้าด้วยเพชฌฆาตก็ได้ทำตามประสงค์ทุกประการพระองค์พอพระทัยที่ได้เห็นเลือดสดๆสีแดงฉานไหลออกมาจากมือและเท้าของฤาษี เจ้ายังจะพูดว่าจะมีความอดทนอีกไหมอ่ะ ขอถวายพระพรอาตมาภาพยังยืนยันอยู่ ความอดทนของอาตมาไม่ได้อยู่ที่มือและเท้าแต่ว่ามันอยู่ที่ภายในหัวใจอันลึกซึ้ง ตัดหูตัดจมูกมันเดี๋ยวนี้ ขอถวายพระพร ความอดทนของอาตมาภาพไม่ได้อยู่ที่หูที่จมูกแต่ว่ามันอยู่ภายในหัวใจพระองค์ไม่มีวันจะได้เห็นได้หรอก เลือดแดงไหลอาบร่างของฤาษีนางระบำทั้งหลายทนดูไม่ได้แต่แรกแล้วต่างก็พากันปิดหน้าวิ่งหนีไปจากพระอุทยาน พระเจ้ากลาปุทรงพิโรธยิ่งขึ้นอีกที่ได้ยินฤาษีกราบทูลอย่างนั้น แต่เมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะทำให้ฤาษีเปลี่ยนใจได้ก็เลยเอาพระบาทกระทืบอกของฤาษีแล้วเสด็จหลีกไป เมื่อพระเจ้ากลาปุเสด็จจากไปแล้วเสนาบดีผู้ถวายการบำรุงได้เข้าไปประคองเช็ดเลือดและดูแลบาดแผลให้ พร้อมกับกล่าวว่าข้าแต่พระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้าจะโกรธก็ขอให้โกรธแต่เฉพาะพระราชาเถอะอย่าโกรธคนอื่นเลยเพราะคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้มีใจเห็นดีด้วยกับพระราชาเลย ฤาษีก็บอกว่าขอเจริญพร อาตมาภาพไม่โกรธใครหรอกแม้กระทั่งพระราชาก็ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนนานเถอะ จบคำพูดของฤาษีพระเจ้ากลาปุซึ่งเสด็จออกไปจากพระอุทยานก็ถูกแผ่นดินสูบทันที เปลวไฟจากอเวจีมหานรกได้แลบเลียขึ้นมาห่อหุ้มร่างของพระองค์จมหายไปในอเวจีมหานรก ฝ่ายฤาษีก็มรณภาพในวันนั้นเองเจ้าเมืองและเสนาบดีก็ได้ช่วยกันฌาปนกิจศพท่านด้วยความอาลัยรัก ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประทุษร้ายผู้ที่ไม่มุ่งร้ายตอบนั้นย่อมได้รับโทษทันตาเห็นเหมือนพระเจ้ากาลาปุประทุษร้ายฤาษีแล้วตกอเวจีมหานรกทันตาเห็นฉันนั้นครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ